สมัยหนึ่ง พระบรมศาสดาของเราประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นได้มีพระภิกษุสามกลุ่ม เดินทางรอนแรมมาจากที่ต่างๆกัน เพื่อจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ภิกษุทั้งสามกลุ่มนั้นได้มาพบกันในระหว่างทาง จึงได้รวมเข้าเป็นกลุ่มเดียวกัน แล้วพากันไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาอย่างที่ประทับ เมื่อพระบรมศาสดาทรงกระทำปฏิสันถานแล้ว ภิกษุทั้งสามกลุ่มจึงกราบทูลถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่ตนต่างก็ได้ประสบมาในระหว่างทาง
ภิกษุกลุ่มแรกเล่าว่า เมื่อพวกท่านได้ออกเดินทางจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็ได้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งนั้น ชาวบ้านต่างก็เป็นผู้มีศรัทธาจึงรับบาตรและนิมนต์ให้นั่งในเรือน และได้ถวายข้าวยาคูและของควรเคี้ยวต่างๆ ขณะนั้นเองเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเปลวไฟในเตาที่ตั้งอยู่ชายคาของเรือน ได้ลุกโชติช่วงขึ้น เปลวไฟได้ไหม้เสมียนหญ้าที่มีลักษณะคล้ายห่วงอันหนึ่งที่ชายคา เมื่อเสวียนหญ้าถูกไฟไหม้ มันก็ปลิวขึ้นไปในอากาศ เผอิญขณะนั้นได้มีอีกาตัวหนึ่งกำลังบินมาพอดี คอของมันได้สอดเข้าไปในห่วงหญ้านั้น ไฟก็ลุกขนและร่างของมัน จนมันตกลงมากลางเรือน และนอนตายอยู่ที่นั่นเอง ภิกษุทั้งหมดได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ต่างก็สลดใจและคิดว่า เว้นพระศาสดาเสียแล้ว คงไม่มีใครที่จะรู้วิบากกรรมของกาตัวนี้ได้
ฝ่ายภิกษุกลุ่มที่สองก็ได้กราบทูลพระศาสดาว่า พวกท่านได้ลงเรือเพื่อเดินทางมากับพ่อค้า เรือได้แล่นออกสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ขณะที่กำลังแล่นอยู่นั่นเอง เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น เรือได้หยุดแน่นิ่งอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรนั้น แม้จะพยายามเพียงใด เรือก็ไม่ยอมแล่น คนในเรือจึงคิดว่าในเรือนี้คงต้องมีคนกาลกินีเป็นแน่ ว่าแล้วจึงตกลงกันทำสลากขึ้น แล้วจับสลากเพื่อหาคนกาลกินี และที่น่าแปลกที่ภรรยาของนายเรือ ซึ่งนางกำลังสาวและสะสวย กลับจับได้สลากนั้น แม้จะจับอยู่ถึง3 ครั้ง สลากนั้นก็ตกถึงแก่นางทุกครั้งไป
นายเรือจึงตัดสินใจจับภรรยาของตนถ่วงน้ำ โดยให้นางถอดเสื้อเครื่องอาภรณ์ทุกอย่างออก แล้วให้นางใส่เสื้อผ้าชุดเก่าๆ แล้วสั่งให้เอากระออมใส่ทรายคล้องคอนาง แล้วจึงจับนางโยนลงสู่ทะเลไป ฝ่ายภิกษุเหล่านั้นเห็นเหตุการณ์แล้ว ต่างก็คิดว่า ใครอื่นเว้นพระศาสดาเสียแล้ว คงไม่มีใครรู้ถึงกรรมของหญิงนี้เป็นแน่ พวกเราจะทูลถามพระศาสดา
เมื่อภิกษุกลุ่มที่สองเล่าจบลง ภิกษุกลุ่มที่สามซึ่งมีอยู่7รูปด้วยกันก็ได้เล่าว่า พวกท่านได้เดินทางรอนแรมมาจากปัจจันตชนบท ในเวลาเย็นจึงได้แวะพักอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ทั้ง7รูปได้เข้าไปพักจำวัดในถ้ำที่อยู่ภายในวัดนั้น ครั้นตกกลางดึกเหตุการณ์ที่น่าประหลาดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆแผ่นหินขนาดมหึมาใหญ่โตเท่าเรือนยอดได้กลิ้งลงมาปิดปากถ้ำไว้ แม้ว่าชาวบ้านที่ทราบข่าวจะมาช่วยกันผลักออกแต่แผ่นหินก็ไม่ขยับเขยื้อนเลยจนชาวบ้านตลอดทั้ง7ตำบลได้มารวมตัวกันแล้วช่วยกันผลัก แต่แผ่นหินนั้นก็ไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย จนทุกคนหมดความหวัง ส่วนภิกษุทั้ง7รูปนั้นต่างก็เสวยทุกขเวทนาอดอาหารอยู่ภายในถ้ำจนเวลาผ่านไปถึง7วัน และแล้วจู่ๆแผ่นหินนั้นก็กลิ้งออกเองโดยไม่มีผู้ใดมาผลักเลย ภิกษุทั้ง7รูปต่างก็ผายผอมซีดเซียวเพราะอดอาหาร ทุกรูปต่างก็คิดกันว่า บาปของเรานี้เว้นพระศาสดาเสียแล้วใครเลยจะรู้ได้พวกเราจักไปทูลถามพระศาสดา
เมื่อพระภิกษุทั้งสามกลุ่มเล่าเหตุการณ์ที่ตนประสบมาจบลง จึงพากันทูลถามถึงบุพกรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้แจ้งโลกได้ตรัสเล่าว่า อีกาตัวนั้นในอดีตก็ได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เป็นชาวนาในกรุงพาราณสี เขามีโคตัวหนึ่งเป็นโคดื้อ แม้ชาวนาจะฝึกมันด้วยการตีและด่าว่าอย่างไร มันก็ยังดื้อ นอนด้วยความขี้เกียจอยู่อย่างเดิมในที่สุดด้วยความโมโห เขาจึงเอาฟ่อนฟางพันคอโค และจุดไฟเผาอย่างไร้ความปราณี โคนั้นจึงถูกไฟครอกตายไปด้วยวิบากกรรมนี้ เมื่อละจากโลกแล้ว ชาวนาได้เสวยทุกข์ในนรกตลอดเวลายาวนาน วิบากกรรมส่วนที่เหลือจึงทำให้มาเกิดเป็นอีกา ถูกไฟครอกตายในอากาศอย่างนี้มา7 ครั้งแล้ว
จากนั้นพระศาสดาได้ตรัสเล่าถึงบุพกรรมของภรรยานายเรือที่โดนจับถ่วงน้ำว่า ในอดีตเธอเคยเกิดเป็นภรรยาของคฤหบดีคนหนึ่งในกรุงพาราณสี นางมีสุนัขตัวหนึ่ง เมื่อนางเดินไปไหนหรือทำอะไร มันก็จะคอยติดตามนางไปทุกที่ ทั้งคอยนั่งเฝ้านางอยู่อย่างนั้นไม่ยอมไปไหน จนกระทั่งหนุ่มๆทั้งหลาย ต่างก็กล่าวล้อนางอย่างสนุกปากว่า พรานสุนัข นางอับอายต่อคำล้อเลียนนั้น จึงทั้งไล่และตีสุนัขเพื่อไม่ให้มันเดินตาม แต่เจ้าสุนัขก็ยังคอยติดตามอยู่ไม่ขาด เพราะเหตุที่ว่า ในอดีตย้อนไป3 ชาตินับจากชาติปัจจุบัน สุนัขตัวนี้ก็คือสามีของนางนั่นเอง และด้วยความรักมันจึงคอยติดตามนางไปทุกที่
ในที่สุดนางจึงคิดฆ่าสุนัขทิ้ง นางเดินไปที่ท่าน้ำแล้วทำทีเรียกเจ้าสุนัขเข้าไปหา เมื่อสุนัขได้ยินเสียงมันก็ดีใจมาก มันคิดว่า นานแล้วหนอที่เราไม่ได้ยินถ้อยคำอันเป็นที่รักเช่นนี้ มันจึงกระดิกหางด้วยความดีใจและตรงเข้าไปหานาง แต่ทว่าภรรยาคฤหบดีกลับจับมันมัดด้วยเชือกที่ปลายข้างหนึ่ง ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งนั้นนางมัดเข้ากับกระออมที่บรรจุทรายจนเต็ม และโยนสุนัขพร้อมกระออมลงน้ำไป กระออมที่หนักอึ้งจึงถ่วงเอาสุนัขจมดิ่งสู่ใต้แม่น้ำจนมันสิ้นใจตาย โดยวิบากกรรมนี้เอง นางจึงต้องตกนรกเสวยทุกข์อยู่ยาวนาน โดยวิบากกรรมที่เหลือ จึงทำให้นางถูกจับถ่วงน้ำตายเช่นนี้มา100อัตภาพแล้ว
ครั้นพระศาสดาเล่าถึงบุพกรรมของหญิงนั้นจบลง ก็ทรงเล่าถึงบุพกรรมของพระภิกษุทั้ง7รูปนี้ว่า ในอดีตพระภิกษุทั้ง7รูปนี้ได้เป็นเด็กเลี้ยงโคชาวกรุงพาราณสีและเป็นเพื่อนเล่นกัน วันหนึ่งได้มาพบเฮ่ใหญ่ตัวหนึ่ง ด้วยความคึกคะนองเด็กทั้ง7คนนี้จึงพากันไล่จับเฮ่ เฮ่เกิดความกลัวมันจึงหนีลงรูซึ่งอยู่ที่จอมปลวกแห่งหนึ่ง เมื่อไม่อาจทำให้ตัวเฮ่ออกมาได้ เด็กๆทั้ง7คนจึงปิดปากทางเข้าออกทุกช่อง เพื่อจะขังตัวเฮ่ไว้และคิดว่า วันพรุ่งนี้พวกตนจะกลับมาดูใหม่ จากนั้นจึงพากันต้อนโคไปที่อื่น
แต่แล้วเด็กทั้งเจ็ดก็ลืมสนิทถึงเรื่องที่ตนขังเฮ่ไว้ จนกระทั่งเวลาผ่านไป7 วัน พวกเขาก็ได้ต้อนวัวย้อนกลับมาทางนั้นพอดี จึงจำได้ว่าพวกตนขังเฮ่ไว้ จึงพากันมาเปิดดู ก็ได้เห็นตัวเฮ่ผอมโซเหลือแต่เพียงหนังหุ้มกระดูก มันคลานออกมาจากจอมปลวกด้วยความเหนื่อยอ่อน เมื่อเด็กๆเห็นแล้วก็สงสารมันจึงปล่อยมันไป โดยวิบากกรรมนี้เองจึงทำให้คนทั้งเจ็ดถูกขังร่วมกันนานถึง7 วัน และต้องเสวยผลอย่างนี้มาแล้วถึง14อันตภาพ แม้ในชาตินี้เมื่อมาเกิดเป็นภิกษุก็ถูกขังร่วมกันอีก เพราะผลจากการขังเฮในชาตินั้นนั่นเอง
เมื่อพระบรมศาสดาตรัสเล่าถึงบุพกรรมของแต่ละคนจบลง พระพุทธองค์จึงตรัสพระคาถาว่า บุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้ หนีไปแล้วในอากาศ ก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีไปในท่ามกลางมหาสมุทร ก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีเข้าไปสู่ซอกเขา ก็ไม่อาจพ้นจากกรรมชั่วได้ เพราะไม่มีประเทศแผ่นดินใดที่เขาเข้าไปอยู่แล้วพาให้พ้นจากกรรมชั่วได้ เมื่อสิ้นพุทธดำรัส พระภิกษุเหล่านั้นก็ได้บรรลุอริยผล มีโสดาบันเป็นต้น แม้พระธรรมเทศนาในครั้งนั้นก็เกิดประโยชน์อันไพศาลแก่เหล่าพุทธบริษัททั้งสี่ สืบมาจนกระทั่งปัจจุบัน